เนี่ยใช่มันกำลังถ่ายทำอยู่
ใช่
พอ pause ก่อนอย่าไปกดข้างล่างกดข้างบน pause บอกว่าได้ที่ดีแล้วครับอยากรู้ อีกอีกที่อีกที่
อาจารย์เชิญอาจารย์เชิญเชิญ
อีกคนหนึ่งอ่ะมาอาจารย์ อ่า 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 แล้วพวกเราต้องกล่าวอะไรก่อนใครเป็นคนกล่าวนำ อ๋อ
เอา <laughs> พอทำหน้าที่ถ่ายรูปครับ
อ่า อ่าพอ โอเคถ้างั้น ก่อนให้ถ้างั้นให้ให้ ให้น้องเมย์ช่วย ถ่ายให้น้องเมย์ช่วย เรื่องเข้ามานิดนึงครับ
ผู้กำเมืองเนาะ ทำไมปีใหม่เมืองผู้กำเมือง
อ่าอู้กับเมือง
พูดก่อน
อ่าพูดก่อน
เรื่องในโอกาสปีใหม่เมืองนะครับ วัฒนธรรม คนเมืองโดยเฉพาะคนล้านนานะครับ โดยเฉพาะแปดจังหวัดภาคเหนือล้านนา โดยเฉพาะเชียงรายนะครับ ประเพณีปีใหม่เมืองเนี่ย เป็นกิจกรรมที่น่า สำคัญ หลาย
ไมโครโฟน บันทึกเสียง
เริ่มใหม่
เตรียมใหม่
อาจารย์ดรชัยยง อาจารย์ทิพย์เกษรและก็คณะวิทยากร ที่เคารพทุกท่านนะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่เมืองนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งกำลังจะมาถึงนี้นะครับประเพณีปีใหม่เมืองของคนเมือง นะครับโดยเฉพาะคนล้านนาแปดจังหวัดภาคเหนือเรานะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนเชียงรายเชียงใหม่นะครับ มีกิจกรรมที่เขาจะทำนะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่สุดในโอกาสปีใหม่เมืองเรานอกจากการ เล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์กันแล้วเนี่ย ก็คือการมา ดำดำหัวปีใหม่นะครับกับบุคคลที่เราเคารพนับถือ กับญาติผู้ใหญ่นะครับ วันนี้ในโอกาสปีใหม่เมืองคณะผู้เข้าอบรมคศสามคศสี่ กับสนศนะครับ ขอขอถือโอกาสอันดีนี้ได้มา สักเก้าดำหัว ท่านอาจารย์และคณะวิทยากรทุกท่าน เพื่อจะได้ ขอพรนะครับ เป็นถ้อยคำที่มงคลไว้ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะครับไปได้และก็ขอพรที่จะเป็นสิริมงคลกับหมู่เฮาทุกคน นะโดยเฉพาะว่าที่กำลังจะส่งผลงานนะครับทั้งคศสามคศสี่นี่เข้าใจว่า พรจากอาจารย์นะครับทุกๆท่านคณะวิทยากรทุกท่านนี่ ก็คงจะเป็น พรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะทำให้หมู่เฮาทุกคน ไปสู่เป้าหมายความสำเร็จได้นะครับและก็ในโอกาสนี้ก็ถือ โอกาสได้ขอสุมากับพระอาจารย์และคณะวิทยากรโดยว่า ในโอกาสที่รอบปีที่ผ่านมานั้น มีอันใดที่คณะผู้เข้าอบรมเฮา จะกระทำล่วงเกินกับพระอาจารย์และก็คณะวิทยากร โดยกายกรรมก็ดีนะวจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ก็ขอให้